จะเอาเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
สิบบาทอะ
ยี่สิบ
ล้าน
ฮะ
หนึ่งร้อย
ยี่ยี่สิบล้าน
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยัง
เอาเดี๋ยวนะแค่นั้นเสร็จไม่เทศหนึ่งร้อยบาทต้อง
ห้า ห้าสิบบาท
โอเค
ห้าสิบบาทยี่สิบนาทีหนึ่งร้อยบาทหนึ่งชั่วโมง
เก่งมาก เดี๋ยวรับเป็นขาประจำนะเด็กคนนี้ ขาประจำชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ถ้าใช้หนึ่งบาท ก็เป็นหนึ่งบาทใช้อันนี้
สบายจังเลย ร้องเพลงด้วย
Somebody wanna make it over.
อืม
ลองเพลงด้วย
ร้องร้องจะได้หลับ
Say hello to my little friend.
ทำดีๆ
ทำดีๆทำดีๆ
เดี๋ยวได้ทิปเดี๋ยวได้ทิป
โอ้
ครับ
ติ๊บ
ทิปผู้ทิป พอบอกทิปโอ้ทิป
เอาเท่าไหร่ทิปอ่ะ
หน้าเงินนะเนี่ยเด็กคนเนี้ยเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ
ยี่สิบ
ใช้
เอาเท่าไหร่ทิปอ่ะ
ใช้ฟรีๆไม่ได้นะ
ห้า
เปลี่ยนบ้างสิเปลี่ยนบ้างสิ เปลี่ยนมาข้างนี้ ยายเป็น อะไรนะตะคริวกลางคืนมาเป็นตะคริว
อืม
อันนี้ไม่มีมีเบาไหมเครื่องมันเบาได้ไหม
อันเนี้ยอันเนี้ยเบาสุดละ
โอ้
อันนี้บาฟูด
อ้าวเหรออ๋อ
เออลองเบาหน่อยดิ เออกำลังดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามีการให้ตัวเองด้วย มีการทำให้ตัวเองด้วย
กำลังดีสบายมาก เร็วๆได้ห้าบาท
ตอนนี้ห้าบาท
เอาไหมห้าบาท
เอาไหมครับ เป็นนี่เป็นวิธีการหาเงินที่ง่ายมากเลยนะสกายเลอร์
เดี๋ยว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  ต้องทำอะไรก่อน
นวด
ทำอะไร
หนึ่งมือหนึ่งมือ
โอ้ย
โอ้โห หนึ่งมือดูหนังหนึ่งมือนวดยายเหรอ โอ้โห
ยายง่วงแล้ว
ดูเขา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม มือหนึ่งดูหนังมือถือมือหนึ่ง นวดยาย
อ่ามือถือ iPhone ไอ้ไอ้ของสกายเลอร์นี่ iPhone อะไร
ดูจำไม่ได้แล้ว
ไอโฟนเจ็ด
เจ็ดหรือแปด
เจ็ด
อันนี้ของยาย iPhone อะไรเนี่ย
ไม่รู้
ครับสิลูก ต้องมีครับด้วยครับ
ไม่รู้ครับ
เจ็ดเหมือนกันละมั้ง เก่งจังเลยเดี๋ยวมารับทิปนะครับ เอาเท่าไหร่ดี
ห้าบาทครับ
ห้าบาท มีความน่ารักเนอะ
อย่าละมาทำ
มีความน่ารักเนอะ ห้าบาทเอาเมื่อยมือเมื่อยมือ
สบายมากเลย คันมันคัน
คันใช่เวลามันแบบมัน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 นี่นี่มันจะคันมือใช่ป่ะ เอออันนี้เป็นเครื่องนวดเท้านวดให้ยายสกายเลอร์เด็กด
วันนี้มีขนมจีนน้ำยาผสมชุดละสามสิบห้า
ี
เดี๋ยวผมต้องทำอะไรจะได้ไม่คัน
บาท สามชุดร้อย
จะได้ไม่ได้คัน
ใส่ถุง
อย่าละ
ใส่ถุงอะไร ถุงมือเหรอ
ไม่หายหรอก
ไม่หายหรอก
เออ
โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เลี้ยง baby อันนี้ก็เลี้ยง
อันนี้นั่งไม่ได้เลย
baby นะคะ baby เอวา ร้องไห้ทำไมคะ ฮะ ทำไมคะ
ติดมือ
โอ้ใส่อะไรอะลูก ถุงมือเพื่อ เพื่ออะไรครับ
ไม่คัน
ไม่คัน แล้วมันจะช่วยได้จริงเหรอ
ไม่รู้ ลอง
โทษ test เหรอ
เทส
ถุงมือแล้วใส่ถุงเท้าได้ไหม
โอ้โห นี่มือ นี่ถุงมือหมอนะเนี่ย โอ้โห
เป็นไหมโตขึ้นมาจะเป็นอะไรครับ
เป็นไรครับ ทำอาชีพอะไรครับ
ทำอาชีพ YouTube
ยูทูบเบอร์
ถ้าถ้า YouTube ถ้า YouTube ยังอยู่
ถ้า YouTube ยังอยู่ เออ
มันก็อยู่อะสิ
อืม เนาะ ไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหม
อืม
อ่ะ ลองดู ลองดูนะครับ เออเลยเลยเลย มา
เอาเบานะไม่เอาแรง ดีมาก เด็กคนนี้เก่งจัง ขยันหาตังค์
ตอนนี้ได้ไปกี่บาทแล้วครับ
ช่วย
คิดว่าได้ไปกี่บาทแล้ว ชาร์จยายกี่บาท เท่าไหร่
เอ่อยี่สิบ
ยี่สิบ
เพราะตอนนี้น่าจะเป็นยี่สิบนาทีแล้ว
อืม นาทีละบาทเลยนะเนี่ย หัวใสนะเนี่ยพ่อค้าคนเนี้ย
ดูโกงมาทำให้โกงเลยนะ
เออกงน่าจะชอบ
อืม เห็นบ่นอยู่
ต้องกดอย่างนี้ ต้องหันทางนี้ครับ
ขาชา
ใช่ เหมือนกันเลยปลายประสาท
คืนนอนไม่ได้แบบ
ปลายประสาท เหมือนกันเลย เพิ่งก็นอนไม่ได้ ขาชา
ตาย
โอเคทำ
ครั้งหนึ่งครับ แต่แล้วต้องมีครับด้วยสิครับ
ครับ
เก่งมากอู้สบาย
อ้าวอันนี้ทั้งหมาทั้งคนเลย <laughs> อันนี้ทั้งหมาทั้งคนเลยเหรอเนี่ยนะดิ
Are you a dog owner or a
หมาหมาอิจฉาคนหรือเปล่าเนี่ย
Yep.
หมาอิจฉาคนดูสินะ ใช่เปล่า
เอาไลท์สิไลท์
โอเค เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอ้าวยาย กี่บาทครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทครับยาย โอเค งั้นบอก bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye
บ๊ายบาย